บราโว คือคนตัดคลิปก็คือตอนฟังออกแล้ว
หูแตกแล้วนะ
หูแตกหูแตก
นะฮะ
วันนี้เรามา
โอ้ยมองไม่เห็น
ทำอะไรครับ
วันนี้เรามา
ก็คือหน้าทิ่มตาขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วนะฮะวันนี้จะมาตัดหน้าม้าครับ
เย
ดู ตั
้
ดเถอะนะเรียกว่าตัดเถอะ
จริงตัดเถอะ
วันนี้หนูก็เลยมาเป็นกำลังใจให้พี่ยูจี้ ตัดหน้าม้าอย่างมีความสุข
อ๋อก็คือจะไม่ช่วยตัด
ใช่ไหม
อย่าดีกว่า ไม่เป็นไร
ช่วยได้นะทุกคนช่วยได้
จ้า
ไหว้รับไหว้ค่ะรับไหว้ไปอุปกรณ์ครับเสกอุปกรณ์ ปิ้ง ต้องรอหนูดีดก่อนเดี๋ยวลงกลับไปใหม่
อะไร
นับ1 2 3ปิ้ง
ที่มาของคอนเทนต์นี้ก็คือมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่ายูจี้ตัดหน้ามายังไงก็คือตอนนั้นไปกัดสีผมใหม่ใช่ไหมแล้วก็บอกเขาว่าขอให้ตัดปลายหน่อยเพราะมันยาวมาก
วันนั้น
ตอนนั้นยาวประมาณนี้ แล้วเนี่ยติดเหลือแค่นี้แล้วอยู่ๆเขาก็คว้าไอ้นี้ขึ้นมาชึบแล้วเขาปิ๊บแล้วเราก็ แล้วเหมือนเขาเห็นเราตกใจอ่ะเขาก็เลยไม่ตัดอีก แล้วก็ปล่อยพี่เคว้งคว้าง เพื่ออะไรก่อน
แล้วตัดไม่เท่ากันด้วยนะประเด็น
เอาจริง อาจจะแบ่งสามเหลี่ยมไว้นะเห็นสามเหลี่ยมไหมนี่
ไม่เคยทำอย่างนั้นเลยอะ
อ้าวแล้วหนูทำไงลูก
ถ้ามี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็ไม่เคยตรงด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตัดอย่างนั้นอะก็ไม่เคยตรงด้วย
ตัดสองข้างจะเท่ากันไหมนี่แหละนี่แหละ
เนี่ยหนูตัดอย่างนี้
ไหน เอางั้นเหรอ แต่บางวันพี่ก็ตัดอย่างนั้นนะถ้าเซ็ต
มันขี้เกียจอ่ะมัน
หยุด นางเด็กคนนี้ หยุดนะ
อ่ะหนูไม่ยุ่งก็ได้หนูจะหัวเราะเงียบๆ
ไอเด็กคนนี้ พันนั้นได้เลย 90% หัวเราะตาม ใครมันจะไม่หัวเราะตามไมมินได้อ่ะ เดี๋ยวตัดให้เท่ากับฝั่งนี้ ไหนๆเขาก็ ไหนๆก็ เศร้าอ่ะ
ตัดให้ไหม
อะไรจ้า
เสียงกระแทกหูทุกครั้งเลย
เอาไมผมถึงต้องมาตัดผมในที่ที่มีคนก่อกวนเช่นนี้ ไล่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 
ตกบางหน้าหนูเลยเนี่ยออกไป
มันก็ได้แล้วเหรอ มองเห็นแล้ว
เราจะทำคอนเทนต์เสร็จเร็วขนาดนี้ไม่ได้เราต้องฉีดสเปรย์ด้วย
เราต้องเซตหน้าม้าโชว์ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เอาแม่ทำนะ
เพราะมันต้องลองเซต มันต้องลองเซตดูว่ามันพอดีไหม
ไปนะ
ถ้ายืดผมทำสีไม่ได้นะ
จริงเหรอ
มันเหมือนแบบเลือกสักอย่างมันจะแห้ง
แล้วยืดสีทำผมได้ไหม
เราจะเซตหน้าม้ากันต่อเพราะว่าตอนนี้เรามองเห็นทางแล้วใช่ไหม
ใช่ ได้เดี๋ยวหนูเซ็ต
มันก็ต่างจากตอนแรก
เพราะว่าหนูเห็นอยู่แล้วเดี๋ยวจะเซ็ตด้วยเฉยๆเซ็ตให้สวยงามหนูไม่ได้ตั้งใจแกล้งเลยรู้ป่ะ
อ้าวเหรอ
จริง
แล้วมัน
หนูไม่ได้ตั้งใจแกล้งเลย
แล้วที่ผ่านมาที่ผ่านมา
ไม่ตั้งใจเลยจริงหนูโดนบังคับในการแกล้ง
รอโดนสั่งมาเหรอ
ใช่ไม่อยากทำเลยจริงๆแล้วอะ ดูสีหน้าก็รู้แล้วจริงใจมาก
จริงใจสุด จริงใจกว่านี้ไหม ผมว่าอันนี้ต้องเล็มเพิ่มอีกดิ เจ็บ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 
ถ้าเป็นนภัสนะ เสร็จตั้งแต่2 นาทีแรกแล้ว
ทำไง
ไปถึงคือตัดภาพไปเลยไม่ทำแล้ว
ไม่ได้สิหน้าม้าเป็นหน้าต่างของใบหน้าของผู้หญิง
คือยังไม่คิดที่จะตัดด้วย
จริงๆคือคนอื่นจะพูดว่าคิ้วแต่ว่าของไอดอลเป็นหน้าม้า ฉันได้แล้วนะฉันว่าฉันได้แล้ว จะฉีดร้อนน่ากลัวจัง
หน้านี่ก็คือแบบไว้ใจนอนมาก
ช่วยด้วย
นั่นแหละหนูบริหารมือกัน
อุ้ย
นี่ไม่แกล้ง
อุ้ย อุ้ย
เอาเลยขึ้นไปหมดพอดี
อุ้ย อุ้ยโอ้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 
เป่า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 
อาบน้ำแล้วเนี่ยอาบน้ำเต็มแขน
ใครอยากไป ชายหาด เสียงชายหาด
อันนี้เป็นวิธีเซตหน้าม้าก่อนขึ้น stage นะคะก็คือมิมิจะเป็นคนพ่นให้เสมอนะเสมอนะ ใครอยากได้หน้าม้าสวยๆต้องเกิดมาแล้วมีมิมิด้วยนะ
เอ้ยเกาใจ เป็นหยดน้ำเลยโอ้ my god หยดน้ำ
แต่ไอวันปิกาจูเนี่ยเข้าตานะครับ
<laughs> นิดนึง
วันนี้ก็เข้าตา
ฝุ่นมันเข้าตาอ้าวร้องเพลง
ความรักมันเข้าตา อีอี อี อี
เออ แต่ว่ามันเป็นซีทูไงของพี่ยูจี้อะถ้าเป็นของหนูมัน
ใช่มันก็จะไม่อยู่ขนาดนั้นแต่ว่าเวลาขึ้นเวทีก็จะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่บาร์โค้ดแน่นอน
อาฉีดได้หนูไหมเอ้ย first time ให้พี่ยูจี้ฉีด
เฮ้ย เฮ้ย
น่ากลัว ยัง ฉีดอะไร ในกระเป๋านะทุกคน
ใช่ต้องเป่าแล้วก็ฉีดอีกสักสองครั้ง
เป่าลมเบาๆไกลๆนะ
แล้วก็เป่า แล้วก็ฉีดแล้วก็เป่าอยู่อย่างนี้นะ
ใช่ทำ3รอบแล้ว
มันเป็นวิธีเซ็ตหน้าม้าแบบลิซ่าไหม
ใช่ใช่ลิซ่าแต่ลิซ่าจะมีเหมือนแบบ
ใช่ฮะ หน้ามาลิซ่าก็คือไม่ดิกเลยนะคะเราก็ดิกได้นิดนึงนิดนิดเดียวแต่ว่าไม่ไปไหน
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูขอฉีดกัน
สรุปน้องทำบอกทำเองดีกว่านะ
ไม่ไหวแล้ว
เออ
รับน้ำรับน้ำ
ลำน้ำไปอีก
เหมือน เราต้องใช้เทคนิคเหมือนการฉีดน้ำหอม
เออมันฉีดน้ำหอม
ที่เขาชอบฉีดออกไปแล้วเขาเดินรับอ่ะ <laughs> อุ้ยตรงจัดเลย
เอ้ยอยู่ได้ทั้งวันเลย
เอามาเลยอ่ะ
หมายถึงต้องสระผมแหละ สำหรับใครที่อยากมีหน้าม้าซีทูสวยๆนะฮะเกิดมาต้องมีไมมินนะ ใช่มากใช่มากใช่มากไม่มีไมมินหน้าม้าคุณจะไม่อยู่ทรงนะ
ใช่แล้วเราจะปิดด้วย สวัสดีค่ะไมมินอลิสนะคะ
สวัสดีค่ะยูจิอลิสค่ะ เย้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ด้วยนะคะ เย้ ยูมี forever
คนตัดคลิป คนตัดคลิปแล้วหน้านี้ครับตอนนี้
บ๊ายบาย